สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ขวดมีเมนูง่ายๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ ทอดมันปลากระป๋อง เนื้อฟูนุ่มเด้งอร่อยน่าทานสุดๆค่ะ ก่อนจะไปติดตามรับชม อย่าลืมกดติดตามพี่ขวดเข้าครัว เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ เรามาดูสิ่งที่ต้องเตรียมค่ะ วันนี้ก็จะมีแค่ปลากระป๋อง แป้งทอดกรอบ พริกแกง ถั่วฝักยาว ใบมะกรูด แล้วก็ไข่ไก่แค่นี้เองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ วันนี้เราจะใช้ปลากระป๋องทั้งหมด 2 กระป๋องนะคะ ใส่ปลากระป๋องลงไปในชามผสม เสร็จแล้วตอกไข่ลงไป 1 ฟองค่ะ ใส่พริกแกงลงไป วันนี้พี่ขวดจะใช้ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เสร็จแล้วคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากันเลยค่ะ ตัวพริกแกงนะคะ ใครชอบเผ็ดกว่านี้ เพิ่มได้เลย หรือใครทานไม่เผ็ดก็ปรับลดได้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วใส่แป้งทอดกรอบลงไปได้เลย วันนี้พี่ขวดใช้ทั้งหมด 120 กรัม หรือว่าประมาณ 10 ช้อนโต๊ะนะคะ ตอนนี้ก็คือคลุกเคล้าส่วนผสมทุกอย่างให้เข้าเป็นเนื้อเดียวเลยแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อย ใส่ใบมะกรูดซอยลงไปได้เลย ชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแบบนี้ก็ใส่ถั่วฝักยาวซอยลงไปได้เลยนะคะ เช่นเดียวกันชอบเยอะใส่เยอะได้เลยนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาปรุงรสนะคะ วันนี้พี่ขวดจะปรุงรสด้วยน้ำปลา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ ตัดรสด้วยน้ำตาลทรายประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ ใครไม่ชอบหวานไม่ใส่ก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ พอดูว่าเข้ากันดีแล้วแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ไปเตรียมทอดกันได้เลย ตั้งกระทะนะคะ รอให้น้ำมันร้อนก่อน เสร็จแล้วก็ค่อยปรับเป็นไฟกลางนะคะ หยอดทอดมันลงไปได้เลยนะคะ เราจะไม่ใช้ไฟแรง เพราะว่าปลากระป๋องเขาจะมีความหวานทั้งจากซอสแล้วก็น้ำตาลที่เราใส่นะคะ ก็ทอดด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ ใช้เวลาไม่นานนะ เพราะว่าทอดมันปลากระป๋องเขาก็จะสุกอยู่แล้วนะคะ เราแค่ทอดให้ตัวแป้งแล้วก็ตัวปลากระป๋องกรอบขึ้นมาเท่านั้นเองค่ะ นี่นะคะจะเห็นได้เลยทอดแป๊บเดียวก็กรอบฟูแบบนี้แล้วนะคะ พอดูว่าเขาเหลืองสวยดีแล้วก็เตรียมตักขึ้นได้เลยค่ะ นี่ค่ะ น่าทานสุดๆเลย เนื้อฟูกรอบมากๆเลยนะคะ จะทานกับข้าวสวยหรือว่าจะทานเล่นเป็นกับข้าวกับแกล้มนี่ อร่อยสุดๆไปเลยค่ะ ทอดมันปลากระป๋องค่ะ ทำง่ายเพราะว่าเครื่องปรุงเราก็มีอยู่แล้ว มาดูเนื้อด้านในกันนะคะ ฟูสุดๆเลยค่ะ อย่าลืมลองทำกันนะคะ